วันนี้ชวนมาทำพิซซ่าแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้แผ่นแป้งเวียดนามอย่างเดียวนะครับ บอกเลยว่าเสิร์ฟได้ สอง แบบ สอง สไตล์นะครับ โดยเริ่มจากการเตรียมซอสแบบง่ายๆนะครับ ผมใช้ซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสบาร์บีคิว แล้วก็มายองเนสนะครับ ก็คือสูตรตามนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยบีบอย่างละหนึ่งช้อนนะครับ ผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ จากนั้นตั้งกระทะนะครับนำพริกสามสีนะครับ หั่นเป็นเต๋าแล้วก็แฮมหรือว่าไส้กรอกนะครับนำมาผัดนะครับให้สุกนะ จากนั้นแผ่นแป้งนะครับ เวียดนามนะครับ ก็คือตัดเป็นกลมๆพอดีกับกระทะแล้วก็ทาไข่ลงไปนะครับนะทาให้ทั่วๆเลยนะครับ ทั้งแผ่นนะ จากนั้นนะครับลงซอสนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องที่เราผัดไว้นะครับ ตัวเครื่องที่เราผัดไว้เนี่ยเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วกระทะนะครับ แล้วก็ใส่ชีสลงไปนะครับ เว้นขอบไว้เล็กน้อยนะ จากนั้นเนี่ยเปิดไฟนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ทุกอย่างสุกนะครับ ชีสละลายนะ แล้วก็เอาตัวหัว torch burn นะครับ มา burn ขอบๆนะครับ จะได้ขอบฟูๆกรอบๆแบบพิซซ่าแบบนี้นะครับ สามารถเสิร์ฟเป็นแผ่นๆแบบพิซซ่าได้เลยหรือว่าจะพับแบบนี้แล้วก็เสิร์ฟแล้วก็ตัดกินก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ลองไปทำตามดูนะครับ สามารถใส่ไอเดียเพิ่มเติมไปได้เลยตามความชอบนะครับนะ ลองไปทำดูนะ ยังไง ใครทำแล้วมาคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ